ตัวเล็กๆนี่เขาเรียกว่าลาหรือว่าม้ากันแน่คะเนี่ย นะสำหรับเด็กนั่งเนาะ นี่ค่ะม้า สวัสดีค่ะ ทุกท่านอยู่กับเล็ก Channel พากินพาเที่ยวนะคะ วันนี้เรามาเที่ยวหมู่บ้านฮังกุกมินสุขชน หรือว่าเป็นหมู่บ้านโบราณนะคะ ที่รัฐบาลเขาอนุรักษ์ไว้นะคะแล้วก็เป็นเชิงพิพิธภัณฑ์ชนิดหนึ่งวันนี้คนเยอะมากเลยค่ะ ทางเข้ามาทั้งซื้อตั๋วทั้งอะไรโอ้โหผู้คนแล้วก็ดีวันนี้เริ่มเห็นชาวต่างชาติเข้ามาแล้วนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะเที่ยวชมแต่ที่นี่นะคะไม่ฟรีนะคะ ก็คือต้องซื้อตั๋วเข้ามา ราคาก็สูงพอสมควรแค่เข้ามาอย่างเดียวเนี่ยนะคะ คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณเกือบ800 บาทแล้วค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นก็เขาก็จะมีประเพณีการละเล่นต่างๆนะคะเป็นหมู่บ้านนะคะ เชิงวัฒนธรรมแล้วก็เป็นหมู่บ้านนะคะ 90% ทีเดียวค่ะ ที่เขามีการถ่ายทำแล้วก็ซีรีส์ละครและถ่ายทอดหนังประวัติศาสตร์เนี่ย เนื่องจากว่ามันเป็นทั้งบ้านของคนชนชั้นสูง หรือว่าคนสามัญชนธรรมดา นี่ก็เป็นบรรยากาศด้านนอกนะคะ ก่อนที่เราจะซื้อตั๋วเข้าไปด้านในนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มเห็นนักท่องเที่ยวมีบ้างแล้วนะคะ คนต่างชาตินะคะ ไม่ใช่เกาหลี นี่ก็คือฮังกุกมินสุขชนหรือว่า Folk Village นะคะ ก็มีชื่อเสียงค่ะ เดี๋ยวเราจะตามรอยซีรีส์นะคะ ก็เป็นใครชอบดูหนังโบราณเนี่ยค่ะเป็นพวกซีรีส์เก่าๆเนี่ยนะคะ ที่เนี่ยค่ะ 99% เลยค่ะ เป็นสถานที่ถ่ายทำทั้งหมดเลยนะคะ เป็นวิถีชีวิตของความเป็นอยู่ของคนสมัยก่อน พอเราเข้ามาเราก็จะเห็นความประทับใจนะคะ เป็นเขาเรียกว่าบ้านนี้ก็คือเป็นของเก่านะคะบางจุดบางที่นะคะ เป็นบางหลังเท่านั้นนะคะเขาที่จะย้ายเข้ามานะคะรัฐบาลอนุรักษ์ไว้ แล้วก็เป็นเชิงเขาเรียกว่าพิพิธภัณฑ์ด้วยนะคะ ส่วนมุมนี้ก็จะเป็นความพร้อมนะคะ มีอากาศหนาวๆเนาะพาลูกมาด้วยข้างในก็จะเป็นเขาเรียกว่าที่พักแล้วก็ให้นมเด็กนะคะ แล้วก็มีเขาเรียกว่าหน่วยพยาบาลฉุกเฉินนะคะอยู่มุมโน้นนะคะบรรยากาศดีมากเลยนะคะ วันนี้อากาศดี อากาศดีท้องฟ้าก็สวย เดี๋ยวเราเที่ยวทั้งวันค่ะวันนี้ เขาก็มีการจัดซุ้มนะคะ ให้ถ่ายรูปสำหรับคนที่ใส่ฮันบกมา หรือว่าเป็นครอบครัว พอเข้ามาก็จะมีร้านขายของที่ระลึกนะคะ มีร้านขายอาหารท้องถิ่นนะเป็นพวกต๊อกบุกกี้ค่ะ มีสาวๆนะคะใส่ชุดฮันบกเข้าเที่ยวชม น่าเที่ยวนะคะ มีชื่อเสียงมากทีเดียวค่ะ พอเข้ามาได้สักพักหนึ่งนะคะ ทีนี้เราก็จะสามารถแยกออกเป็นสองสายนะ สายทางนู้นนะคะ เที่ยวเยี่ยมชมหมู่บ้านนะคะ มีทั้งหมู่บ้านช่างตีเหล็ก แล้วฝั่งทางนี้ก็จะเป็นของแหล่งช้อปปิ้งนะคะ ตรงนั้นก็คือสามารถที่จะเลือกเดินได้เลย แต่ว่ามันทะลุถึงกันได้หมดค่ะ เลือกได้เลยค่ะ ขนมโบราณ พอเข้ามาด้านในก็จะมีฮันบกให้เช่านะคะ พอมาถึงฝั่งนี้เราก็จะเห็นรีสอร์ทนะคะ เป็นภัตตาคารพรีเมียม แล้วก็รับจัดงานเลี้ยงงานแต่งงานด้วยนะคะ นี่ค่ะ แบบสไตล์แบบเกาหลีจริงๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นทางเข้าหมู่บ้านนะคะ ที่เราจะเห็นชัดๆกันก็คือกองหินแห่งความปรารถนาค่ะ อากาศเย็นหรือยังไงก็ไม่รู้ค่ะ พูดเพี้ยนๆ ส่วนมาตรงนี้เราก็จะมาเจอประวัตินะคะ ก็มีภาษาเกาหลีก็มีเนื้อที่ 30 บานเพียงนะคะ แล้วก็มีบ้านทั้งหมดคือ 230 หลังนะคะ แล้วก็ถูกอนุรักษ์นะคะ ปี 1974 เดือน 10 วันที่ 3 นั่นเองค่ะ นี่ค่ะ จากโนซานอีอึนซังนะคะ เดี๋ยวเราไปเที่ยวด้วยกัน เข้ามาเราก็จะเจอศาลบรรพบุรุษนะคะ ศาลของหมู่บ้านนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็จะมีรูปไม้แกะสลักนะคะ เข้ามาเป็นเอกลักษณ์เลยค่ะ สมัยก่อนหมู่บ้านจะเป็นแบบนี้ค่ะ นะคะ เป็นการล้อเลียนสำหรับขุนนางในสมัยก่อนนะคะ แล้วก็ใช้ต้นไม้ที่ตายแล้วนะคะ ก็คือเอาเขาเรียกว่าเอาโคนมันชี้ขึ้นไปข้างบน แล้วก็เอาปลายชี้ลงไปข้างล่างนะคะ นี่ค่ะ เราจะเห็นในซีรีส์เยอะแยะเห็นไหมคะ ผ้าขาวแดงผูกไว้ด้านบนนี่ค่ะ อยู่ใกล้ๆกับศาลบรรพบุรุษนี่ค่ะ ตรงมุมนี้ก็จะเป็นเขา เหมือนคล้ายๆกับโรงงานนะ ก็คือเป็นสร้างอุปกรณ์การใช้ในครัวเรือนขายพวกเฟอร์นิเจอร์เก่าๆค่ะ พอเข้ามาสักหน่อยนะคะ ก็จะเป็นที่จักสานที่ทำมาจากไม้ไผ่นะคะ เป็นของที่ระลึก เนี่ย จากไม้ไผ่ทั้งนั้นเลยนะคะ คุณลุงก็ทำอยู่ด้านในค่ะ อันนี้ก็เป็นช่างแกะสลักไม้นะคะ ช่างก็อยู่มุมโน้นค่ะ ร้านสานรองเท้าจากฟางข้าว นะ นี่ค่ะ ตรงนี้คือร้าน ที่ทำพวกปี่พวกขลุ่ยจากไม้ไผ่ค่ะ ทำจริงขายจริงค่ะ ส่วนร้านนี้ก็เป็นร้านที่แบบ เป็นช่างเหล็กนะ แล้วก็ทำพวกอุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นเงิน เป็นช้อนนี่ค่ะ ทำจากทองเหลืองแท้ๆค่ะ แล้วก็คนทำมีตัวตนจริงๆนะคะ ได้รับรางวัลด้วย คุณลุงเมื่อกี้ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นช่างตีเหล็กนะ ทำเกี่ยวกับพวกมีด อุปกรณ์ทำการเกษตรค่ะ เนี่ยสาเหตุว่าหมู่บ้านนี้จึงถูกอนุรักษ์โดย รัฐบาลนะคะ แล้วก็ถ่ายทอดหนังประวัติศาสตร์ไปสู่สายตาชนชาวโลกเลยค่ะ ก็เป็นร้านย้อมผ้านะคะ เดี๋ยวเราไปชมด้านในค่ะ อันนี้คือห้องครัวเก่านะคะ โอ้โห หม้อนี่เหล็กนะคะ เป็นเหล็ก เป็นร้าน ย้อมผ้านะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมเข้ามานี่ไม่ผิดหวังนะคะ วิถีชีวิตสมัยก่อนเห็นไหมคะเขาปลูกยา เขาเรียกว่าต้นยาสูบนะคะ ทำเองปลูกเองเหมือนกับบ้านเรา อันนี้ก็คือต้นฝ้ายค่ะ นี่ค่ะ ในหมู่บ้านทั้งหมดเลยค่ะ ทุกบ้านในเกาหลีนะคะในสมัยโบราณนี้จะต้องมีที่เขาเรียกว่า เก็บพวกไหกิมจิไหเทนจังอะไรทั้งหลายเนี่ยค่ะแต่ต้องอยู่เอาในอากาศที่กลางแจ้งด้วยนะคะ ตรงนี้เขาระบุไว้นะคะ เป็นบ้านเกษตรกรนะคะ ดูสิมีที่ดักปลาตัวใหญ่ๆนี่ค่ะ หลังคาจะมุงด้วยฟางข้าวค่ะ ก่อขึ้นมาเป็นดินนะคะ นี่คือบ้านเกษตรกรนะคะ แต่เราชอบอีกต้นหนึ่งเห็นไหมต้นไม้มงคลบ้านเขาลูกพลับค่ะ ตอนนี้ใบร่วงแล้วเหลือแต่ลูกเหลืองๆข้างบนนี่ค่ะ โอ้ยอยู่ไฟไม่ได้ค่ะ สวยมากนะคะ ด้านหลังบ้านก็จะมีเขาเรียกว่าปลูกผักนะคะ อันนี้เห็นถ่ายทอดวิถีชีวิตบ้านๆจริงๆค่ะ อันนี้ก็เป็น บ้านอินบัน คืออินบันก็คือเป็นคนที่มีฐานะหน่อยนะคะ แต่ว่าเพียงแต่ว่าไม่มียศแค่นั้นเอง ราวตากข้าวโพดเขา นี่ก็ห้องครัวสมัยโบราณเลยนะคะเนี่ยห้องครัวกับห้องนอนติดกันนะคะ ส่วนมาทางนี้ก็จะเป็นห้องผู้หญิงนะคะเพราะว่าห้องครัวเมื่อกี้เนาะเห็นไหมคะ เหมือนกันวิธีการเขาเรียกว่า เข็นไอเนี่ยค่ะ ในบ้านของคนมีฐานะหน่อยนะคะเป็นเกษตรกรก็จริงแต่ว่าก็ไม่ได้ยากจนนะคะ นี่ ในบ้านหลังเดียวกันก็มีตั้งหลายเขาเรียกบริเวณเดียวกันมีหลายหลังเลย แยกโซนชัดเจนนะคะ ที่ขาดไม่ได้กันนี่ค่ะไหกิมจินะคะ หลังจากที่เราไปดูบ้านเกษตรกรนี่เรามาดูบ้านเขาเรียกว่าชนชั้นสูงค่ะนัมบูจีบังแทกานะคะ เป็นบ้านหลังนี้ที่เราจะเห็นเยอะมากในซีรีส์ นี่ค่ะทางเข้าบ้านอลังการมากเลย สำหรับคนที่มียศถาบรรดาศักดิ์สูง เข้าบ้านแบบสง่าผ่าเผยหน่อยสิ บ้านหลังนี้คือมีชื่อเสียงมากนะคะ ใครเห็นในละครจะจำได้ค่ะที่เนี่ยค่ะ เกือบจะทุกเรื่องนะคะ คนเข้ามาเยอะมากเลยต้องเข้าแถวเข้ามาเลยค่ะ ตึกหน้านี้ก็จะเป็น รับแขกบ้านแขกเมืองนะคะเป็นตึกของคุณผู้ชาย พอมันถึงหลังบ้านนะคะตรงมุมโน้นก็จะเป็นที่เก็บเสบียงนะคะเห็นไหมคะ ก็จะแยกเสบียง พอมาด้านในนี่ก็จะเป็นส่วนของคุณผู้หญิงนะคะ บ้านของคุณผู้หญิง แล้วก็หลังในสุดนู้นค่ะก็จะเป็นที่เขาเรียกว่าเก็บพวกเสบียงพวกไหพวกอะไรเนี่ยค่ะ อันนี้บ้านชนชั้นสูงหลังนี้มีชื่อเสียงมากค่ะ นี่ค่ะ หลังบ้านนะคะกว้าง มีดอกไม้นี่ด้วยนะคะมีทั้งสวนหลังบ้านนี่ก็ปลูกไว้ก็ตัวที่เป็นแท่งดำๆนั่นก็คือเป็นตัวดึงออกซิเจนนะคะเนื่องจากว่าเขาทำอุณหภูมิความร้อนเขาสุมไฟจาก หน้าบ้านแล้วก็ดึงความร้อนนะคะเปลวออกด้านหลังก็คือเกาหลีก็เลยแบบคือพออยู่กลางบ้านมันจะอุ่นที่เขาเรียกว่าอุ่นดนนะคะ พอเข้ามาด้านในนะคะก็จะมีลำธารน้ำตกนะคะแล้วก็แยกเป็นโซนนะคะฝั่งนู้นก็จะ เป็นภาษาเกาหลีเขาเรียกว่ายังบันนะคะชนชั้นสูงดูจากบ้านได้ค่ะ นะคนละฝั่งกัน นะ เดี๋ยวเราไปดูที่ว่าการด้วยนะคะ หมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านที่ใหญ่มากนะคะ ใครทำผิดเห็นไหมคะเขามีที่ประกาศจับด้วยนะ ดูสิคะอากาศดีเนาะคนออกมาเที่ยวเยอะมากเลยค่ะหมู่บ้านนี้ ชาวต่างชาติตั้งแต่เล็กทำทัวร์มานะจะเจอมาเที่ยวเยอะที่สุดนะจะเป็นชาวยุโรปนะเอเชียเราก็จะเห็นชาวญี่ปุ่นค่ะ คนไทยมีน้อยมากนะคะ เพราะว่าทัวร์มาลักษณะแบบนี้เขาเรียกว่าทัวร์วัฒนธรรมมา ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นที่ทำการนะคะถ้าใครจำซีรีส์ละครได้เห็นไหมคะ มีคนตีกลองด้านบนด้านหน้า เวลาเขามาประท้วงหรือว่าทะเลาะกันก็จะอยู่ด้านหน้านี่ค่ะ เห็นไหมคะคนเกาหลีเองก็มาเที่ยวเยอะมากเลยนะคะ นั่นก็คือที่ตัดสินโทษด้านในสุดเลยนะคะ ไปเข้าไปดูด้านในค่ะ หรือว่าเขาเรียกว่าสถานีตำรวจนะคะในสมัยปัจจุบัน เนี่ย มันเป็นหมู่บ้านใหญ่นะคะ ที่ทำโทษก็อยู่ด้านหน้าเด็กๆเขาเล่นกันอยู่ นี่ค่ะ อุปกรณ์ทำโทษทั้งหลายไม้ โซ่ นะแล้วก็ดาบนี่ค่ะอันนี้เขามีภาพให้ดูด้วย นี่ค่ะ การทำโทษสมัยก่อนเนาะใช้ไม้ตีค่ะ เราจะเห็นในซีรีส์เยอะแยะค่ะ ก็มีห้องครัวทำกับข้าวกินเองนะสมัยก่อนเวลาเขาฆ่ากันเขาชอบใส่ยาพิษลงไปในอาหารค่ะ เขาตีกันจริงด้วยเมื่อกี้ร้องโอ๊กเลยนะฮะแล้วด้านในก็จะมีที่พักด้วยนะคะ นะคะห้องด้านข้างนี้ก็จะมีนะคะ เขาเรียกว่าที่เก็บ นะฮะแล้วก็มีเขาเรียกว่าที่จอดเกี้ยวด้วยด้านในนะคะ สำหรับหญิงสาว ด้านหลังนะคะอยู่ใกล้ๆสถานีตำรวจโบราณเนี่ยค่ะ ถ้าจะมาเที่ยวที่นี่นะบอกได้เลยว่าเตรียมตัวมาทั้งวันได้ค่ะ มาแวบๆนะคะไม่ทันค่ะ เข้ามาในหมู่บ้านเขายังปลูกหัวไชเท้าด้วยนะคะเอาไว้ทำกิมจิค่ะ เห็นไหมคะ มีเขาเรียกว่ามีฟาร์มเลี้ยงม้านะคะ ตัวเล็กๆนี่เขาเรียกว่าลาหรือว่าม้ากันแน่คะเนี่ย นะสำหรับเด็กนั่งเนาะ นี่ค่ะม้า เข้าแถวกันเยอะเลยขี่ม้าเล่น เจ้านี่คือท่าทางเป็นลาเหมือนกันเนี่ย เปิดเพลงเข้าบรรยากาศมากเลย มาถึงตรงนี้นะคะหลายคนที่เป็นคอละครซีรีส์เกาหลีนะคะตรงฉากนี้จะมีเยอะมากเลย เนี่ยเขาเขียนไว้นะคะก็คือยังบันกานะคะเนี่ย นี่ค่ะ หลังนี้ก็หลายคนก็จะให้ความสนใจไม่แพ้กันเลยค่ะ อันนี้ก็คือเข้ามาถึงชั้นในนะคะ เนี่ย มีบ่อน้ำใช้เองนะคะ แล้วก็พวกไหปรุงรสทั้งหลายนะคะ ฝั่งมุมนู้นก็จะเป็นเขาเรียกว่า ห้องพัก ใหญ่มากบ้านหลังนี้ค่ะมีเข้ามาถึงด้านในถึง3ชั้นเลยนะคะ พอเข้ามาด้านในสุดนะคะก็จะเป็นแบบ เขาเรียกว่าบ้านซาลังแชนะคะ เนี่ยด้านในสุดเลย ก็หลังนี้ก็ถ่ายละครด้วยนะคะในเรื่องนี้ค่ะ ชังกุนซอก พอหลังมาจากสลังแชนะคะด้านในก็จะเป็นโรงเรียนนะคะเอาง่ายๆเป็นโรงเรียนแล้วกัน นะคะแล้วก็เป็นโรงเรียนด้วยแล้วก็เป็นเขาแล้วก็ด้านหลังนะคะเป็นบ้านองค์ชายทีเดียวล่ะ นะคะนี่ก็สวน ในบริเวณบ้านเดียวกันนะคะลูกๆเลยอยู่ด้านในสุดเลย พอออกมาด้านหน้าโอ้โหมันกว้างมากนะคะ เขาบอกว่าที่นี่ถึงได้ถ่ายละครถึง 99% เนี่ยถ่ายละครนะคะเป็นสไตล์แบบเนี้ยนะคะ หนังประวัติศาสตร์เนี่ยนะคะหมู่บ้านนี้ไม่เคยพลาดนะคะ พอเข้ามาด้านในนะคะก็จะเป็นร้านอาหารนะคะ ในสุดเลยค่ะ ร้านอาหารตามสั่งนะคะเหมือนคล้ายๆกับฟู้ดคอร์ทกลางแจ้งอะค่ะ ที่มีผักตากนะคะตรงนี้ก็เป็นร้านขายมักกะลีค่ะเป็นเหล้าโบราณนะคะ เหล้าหมักหรือว่าเหล้าสาโทบ้านเรานี่แหละ ตรงนี้ก็จะเป็นสะพานยอดฮิตนะคะ เราดูในซีรีส์เราจะเห็นเยอะมากสะพานยอดฮิตค่ะที่นี่ น้ำตกสวยมากสวยมากนะคะ
어우, 여기 너무 이쁘네.
ข้างในยังมีซุ้มน้ำเต้าให้เดินชมได้อีกนะคะ โอ้โห พอมาถึงตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นสะพานไฮไลท์นะคะ จากละครหลายๆฉากค่ะ เนี่ย สะพานนะคะสางด้านล่างเขาเรียงด้วยไม้เนาะแล้วก็เอาหินเอาดินขึ้นมาเรียงนะคะ เราจะเห็นในซีรีส์เยอะมากเลย นะ แล้วเราก็มาถึงด้านในสุดนะคะ ก็เป็นพิพิธภัณฑ์ด้วยนะคะ แล้วก็ชั้นธงมินสุขควันนะคะ วันนี้คนเยอะมาก อากาศดีด้วยค่ะ และแล้วเราก็มาถึงบ้านซอนบีจิบนะคะ ดูความอลังการงานสร้างนะคะ เนี่ย เดี๋ยวเราไปดูที่เขา กั้นนะคะ พวกไหปรุงรสทั้งหลายไหกิมจิอลังการมาก นี่ค่ะ คือเขาเรียกว่าทำเนื้อที่ไว้เลยนะคะ ที่แน่ๆคือต้นไม้สวยมากนะคะ แล้วยังมีครัวกลางแจ้งด้วยเห็นไหมคะ สวยมากๆเลย สวยจริงๆค่ะ อันนี้คือด้านในนะคะ ดูโอ่งเก็บเหล้าไว้เห็นไหมคะ ใหญ่มาก ต่อจากด้านหลังนะคะ บ้านด้านหลังเสร็จนะคะ ก็ยังมีไปอีกนะคะ ไปสุดเลย ตรงโน้นก็ยังมีทางไปอีกนะคะ พอดีเขากั้นไว้ นะเป็นบ้านเห็นไหมคะ เป็นภาพวาดศิลปะแบบสวยมากนะคะ บ้านหลังนี้ใหญ่มากค่ะ ยังไม่สุดนะคะ ไปได้อีกค่ะ หลายหลังมากนะคะบริเวณเนื้อที่เดียวกัน ก็มีฉากที่มีเรือด้วยนะคะ ถ้าใครจำได้ โอ้ยเดินทั้งหมู่บ้านได้เหงื่อจากหนาวๆค่ะ ร้อนแล้วค่ะตอนนี้ มีลานให้เล่นชิงช้าด้วยนะคะ สมัยโบราณ ตรงนี้เขาก็จะมีฉากเห็นไหมคะ เป็นแพค่ะ อยู่กลางน้ำเลย ตรงนู้นก็จะมีมุมสะพานอีกมุมหนึ่ง สวยมากๆค่ะ สมแล้วล่ะที่เขามาถ่ายทำละครมันได้มุมมากเลยแต่ละมุม เดี๋ยวนี้พอมาด้านในเขาจะจัดเป็นสไตล์โซนยุโรปแล้วนะคะ แล้วก็เป็นสวนสนุกได้เล่นด้วยนะคะ อยู่ในหมู่บ้านเลยค่ะ มาเที่ยวด้านในก็อย่าลืมซื้อกินนะคะ อันนี้ต๊อกปุกกี เดินซะเหนื่อยค่ะวันนี้ ขอเติมพลังก่อนแล้วเดินกันต่อค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เที่ยวชมหมู่บ้าน คือหมู่บ้านใหญ่มากนะคะ ถ้าใครที่จะมาก็คือต้องตั้งใจมาสักหน่อยอะค่ะ แล้วก็เป็นคนที่ชอบ เขาเรียกว่าวัฒนธรรมจริงๆนะคะ มีเยอะมากนะคะ แม้กระทั่งว่าคนท้องถิ่นหรือว่าคนเกาหลีเองเนี่ยเขาก็นิยมพาลูกพาหลานมานะคะ เนี่ย นี่แหละฮังกุกมินสุกชน นะหรือว่า Folk Village นั่นเองค่ะ มีชื่อเสียงนะคะ ก็คือคนเกาหลีก็นิยมแล้วก็อากาศดีด้วยอาหารก็อร่อยนะคะ โอเคค่ะ ก็หวังว่าทุกท่านคงจะเพลิดเพลินนะคะ ได้เที่ยวชมหมู่บ้านโบราณไปด้วยกัน นะคะถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าในครั้งต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ